จ้าท่านผู้ชม มินค่ะแจบอกว่าค่ะพี่น้องจังจ้า
อืม
จับจ้า
แซ่บแห้งเลยค่ะพี่น้อง
จับให้ค่ะพี่น้อง
อืมเคี่ยวเคี่ยว เออ แซ่บบ่ อืม กินเป็นตาแซ่บเนาะ แซ่บบ่จ๊ะ
จับจ้า
อืม ยั่วๆจ้ะพี่น้องยั่วๆยกตอนใหญ่ๆ
ไปละ
ตอนใหญ่ๆเลยล่ะพี่น้องอืมบางกินเป็นตาแซ่บเลย อืม อืม อืมกินเป็นตาแซ่บแฮง แม่เบิ่งผู้ชมนะจ๊ะเออ อืมยั่วๆจ้ายั่วๆเว้านำ
เลยจ้า
เคี่ยวแล้วกันเด้อค่ะ อืม อืมน้ำลายแตกเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันจ้า
ไปละจ้า
อืม นะ อืม เอ้ย เอ้ยค่ะ น้ำลายแตกเลยโอ้ย อืม แซ่บบ่จ้า
จ้าจ้า
เอียงน้ำพริกให้พี่น้องเบิ่งแน่นั่นน้ำพริกป้าหวาน อืมสูตรพิเศษแม่เฮ็ดให้อร่อยมากเลยจ้ะโอ้โอ้นั่น อร่อยมากเลยค่ะอ่ะจิ้มเบิ่งจิ้มเบิ่งอืม อืม น้ำลายแตกเอ้ยยั่วแฮง เอ้ย เอ้ยคำใหญ่ๆ อืมสุดยอดสุดยอดอืม เยี่ยมเยี่ยม เอ้ยคำใหญ่เลยเด้ออืมคำใหญ่เด้อพี่น้อง เอ้ยเป็นตาแซ่บค่ะ แซ่บบ่ สมกับอยากกินบ่ เอ้ยเพิ่นอยากกินเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นอยากกินเพิ่นว่าน้ำลายแตกเนาะ น้ำลายแตกก็เลยให้แม่เฮ็ดให้กินบักม่วงสามหน่วยเด้อค่ะพี่น้องนั่นนี่ถาดนั่นบักม่วงสามหน่วยเด้อค่ะกับน้ำพริกปลาหวาน สูตรคุณแม่สูตรอร่อยอร่อยเลยแม่นบ่คะอืม โอ้ยเบิ่งนะอืมน้ำลายแตกสมกับเพิ่นอยากค่ะพี่น้อง กินสมอืมกินสมดีค่ะ พุ่นน่ะอืม น้ำลายแตกคักเลย ยั่วๆยั่วๆเลยบ่จ๊ะ เอ้ยตาแซ่บเนาะ มาจิ้มจิ้มให้พี่น้องเบิ่งกินให้พี่น้องน้ำลายแตกนะมามาอยู่กับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากก็มากินนะคะพี่น้องบักพริกเอ้ยไอ้บักม่วงน้ำปลาหวานถ้าอยากก็มากินนำกันนะคะเอ้ยเบิ่งคำใหญ่ๆอืมเปรี้ยวปะเปรี้ยวปะบักม่วงเปรี้ยวปะบ่เปรี้ยวเลยค่ะพี่น้องอุ้ยคนมากินสมคำใหญ่ๆโตๆเลยกัดกรุบกรับกรุบกรับอุ้ยเดี๋ยวนี้ได้เสียงหย่ำเอ้ยคุยคุยคุยน้ำพริกเอ้ยคุยน้ำพริกเอ้ยอู้สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย
มากินน้ำกันจ้าพี่น้อง
กินแซ่บๆนำกันอืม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 แซ่บๆแซ่บๆโอ้ยอืมแซ่บเยอะๆเลยอืมกินโอ้ยน้ำลายแตกน้ำสู้สวดพี่น้องอืมคุณน่ะถ้ากินถ้ากินอู้สุดยอดฟินแห้งบ่เปรี้ยวพอเม็ดว่าซั่นน้ำพริกกับเผ็ดจนว่าก็บ่เผ็ดก็แซ่บว่าซั่นแซ่บกันอุ้ยสุดยอดนั่นแหละนั่นแหละมาพี่น้องกินนำกันมาพี่น้องจ้ากินนำกัน กินบักม่วงนำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่น้องสู้แฮงเอ้ยเบิ่งนะโอ้ยคำใหญ่ๆเอ้ยฟินแห้งแบบเออฟินมากเลยกรุบกริบเอ้ยจะกินหมดถาดเลยเหรอฮะโอ้ยเบิ่งนะเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ้ยอร่อยอร่อยอืมสุดยอดสุดยอดอืมแซ่บบ่อืมเบิ่งเฮ็ดเอาแบบท่านผู้ชมน้ำลายแตกเลยเออคำใหญ่ๆเบิ่งนะอ้ายเบิ่งอุ้ยอืมสุดยอดสุดยอดอ่ะอ่ะโอ้สุดยอดแฮงอ่ะอ่ำเลยอ่ำเลยเออเอาเอออืมเอออืมสุดยอดสุดยอด อืมกินบักม่วงข้ามบักม่วงพี่น้องอืมกินสมอืม
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด
อย่าลืมกดซับสไครต์ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย